กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ซึ่งเรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต นวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่ 2 หรือไฮด้า 2 นอกเหนือจากองค์ความรู้ที่ได้รับจากการเรียนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งดูแลร่างกายและจิตใจของตนเอง และคนในครอบครัวรวมถึงคนใกล้ชิดแล้วนะคะ ผู้เข้ารับการอบรม ยังมีการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดต่างๆ เพื่อที่จะทำกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ ล่าสุดไปในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษกับการออกหน่วยเคลื่อนที่ตรวจคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งเต้านม นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการมอบทุนทรัพย์ บริจาคเงินเพื่อที่จะนำไปสร้างถังพักน้ำให้กับบ้านพักข้าราชการตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรหนองไฮจังหวัดศรีสะเกษด้วย ไปติดตามภาพบรรยากาศด้วยกันค่ะ การลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษเมื่อวันที่ 29-31 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ของคณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ 2 เพื่อจัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นำโดยนายสมชายอัศวเสรณี ประธานโครงการหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าและประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานายอภิศักดิ์ธนเศรษฐกร ประธานหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ 2 และผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 60 คน ในวันแรกเป็นการเดินทางไปศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยการจัดการ และเทคโนโลยีอีสเทิร์นจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรับฟังการบรรยายภาพรวมการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นการปรับแผนหลักสูตรให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกันกับสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลง ตอบโจทย์ของสถานประกอบการที่ต้องการคนรุ่นใหม่เข้าทำงาน โดยได้รับเกียรติจากดร.จินติยาจินารัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยการจัดการ และเทคโนโลยีอีสเทิร์นซึ่งได้กล่าวบรรยายสรุป ในวันที่ 2 แบ่งการทำกิจกรรมเพื่อสังคมออกเป็น 2 ช่วง ภาคเช้าคณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรไฮด้า 2 เดินทางไปยังจังหวัดศรีสะเกษและได้ร่วมกันกับมูลนิธิกาญจนบารมี ออกหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านม ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อให้ผู้หญิงและกลุ่มเสี่ยงได้มีโอกาสเข้ามาตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม พร้อมกับมอบเงินสนับสนุน 100,000 บาท โดยได้รับเกียรติจากนายสุรสิทธิ์อินทกรอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานกล่าวเปิดงานและให้การต้อนรับ คณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 2 ได้ร่วมกันทำหน้าที่เป็นจิตอาสาอำนวยความสะดวกพร้อมกับแนะนำวิธี และขั้นตอนเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 2 พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่ามีความรู้สึกยินดีที่ได้มาออกหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านม ถือเป็นการทำกุศลที่ยิ่งใหญ่
เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ที่ทำให้ไฮด้าแบบได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานดีๆ แบบนี้นะคะ เป็นงานที่ทำให้ ประชาชนในเมืองศรีสะเกษได้มีโอกาสเข้ามา ได้ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม แล้วก็ทำให้ได้ดูแลสุขภาพของตัวเอง ในขณะเดียวกันเราได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้ช่วยเหลือหรือประสานงานทำให้การดูแลพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
จากนั้นในช่วงบ่ายคณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 2 ได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรหนองไฮจังหวัดศรีสะเกษเพื่อมอบทุนทรัพย์จำนวนกว่า 180,000 บาท สร้างถังพักน้ำให้แก่บ้านพักตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองไฮเพื่อให้ครอบครัวข้าราชการตำรวจได้มีน้ำไว้อุปโภคบริโภคและไม่เกิดภาวะขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง
การทำกิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญของหลักสูตรไฮด้านะครับ โดยเฉพาะสโลแกนที่ว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ไฮด้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราลงมาในการทำCSR ในครั้งนี้ด้วยโครงการแรกก็คือโครงการที่ ช่วยเหลือในการ ผู้หญิงที่มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งในเต้านม อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่สำคัญครับโครงการที่2ต่อเนื่องกันในวันนี้นะครับ เราก็ได้มีการมาช่วยสนับสนุนนะครับช่วยในเรื่องของการสร้างแท้งน้ำให้กับพนักงานตำรวจโรงพักหนองไฮเนี่ย ก็ยังขาดอยู่อีกหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือจะเป็นในส่วนของที่ทำงานที่ว่ายังชำรุดและเวลาฝนตกเนี่ยน้ำรั่ว การทำงานก็ไม่ได้รับความสะดวกนะฮะเราก็จะมีการพิจารณาต่อไปเพราะว่าถึงแม้เราจะจบนะฮะท่านประธานสมชายเนี่ยก็เราถือว่าเราก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง แล้วจะมีรุ่น3รุ่น4รุ่น5เข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับผู้ที่ เห็นกับประโยชน์และก็มองความสำคัญของประชาชนโดยส่วนรวมเนี่ยนะครับก็มาสมัครได้นะครับกับหลักสูตรไฮด้าซึ่งเป็นหลักสูตรน้องใหม่แต่เต็มไปด้วยมูลค่าและคุณค่าที่สูงครับ
ครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ชาวไฮด้ามา สนับสนุนกิจการของตำรวจเนี่ยก็ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งตำรวจก็ขาดแคลนน้ำ น้ำประปาก็ไหลน้อยนะครับแล้วก็น้ำบาดาลก็ ดูดไม่ขึ้น ก็ได้รับ ความสนับสนุนจากพี่ๆไฮด้ารุ่นที่2มาช่วยทำให้ตำรวจก็ไม่ขาดแคลนน้ำนะครับหน้าแล้งนี้ครับ
สำหรับ 2 กิจกรรมเพื่อสังคมที่ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 2 จัดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมและส่วนรวมอย่างแท้จริงและตั้งเป้าหมายที่จะให้ความช่วยเหลือสังคมซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของหลักสูตรไฮด้ามุ่งเน้นการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวม เป็นยังไงบ้างคะ ถือว่าการลงพื้นที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่ 2 หรือไฮด้า2 นี้ อิ่มบุญ อิ่มใจอย่างแท้จริงค่ะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ได้รับองค์ความรู้มาจากหลักสูตรไฮด้า2นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ